สวัสดีจ้า มื้อนี้เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งเนาะ ได้มาพ้อกันลงคลิป เมื่อวานก็วันหยุดแต่ว่าหัวหน้าโทรมาบ่มีบ่มีคนเฮ็ดงานก็เลยให้ไปเฮ็ดงานเอ็กตร้าเริ่มบ่ายสามเลิกสามทุ่มจ้ะ หามื้อติดกันพี่น้องเฮ็ดงานเฮ็ดไปเนาะ งานคือเงิน เงินคืองาน ได้เห็นเงินในบัญชีก้อนแรก โอ้ ดีใจหลาย อืม ก้อนโต อืม มีแฮงมีแฮงอืม หลังจากที่อิหยังก็ห่างหายไปนานนะจากบ่ได้เฮ็ดงานมาสิบสองปีเนาะอยู่เมืองไทยได้ใช้แต่เงินบ่ใหญ่ บัดได้มาเฮ็ดเริ่มงานเฮ็ดงานได้เงินเจ้าของคือแต่กี้ ภูมิใจหลายดีใจหลาย อาจสิบ่บ่ก้อนบ่หลายคือไทบ้านเขา แต่ข้อยภูมิใจหลาย ก็ถือว่าได้เงิน คันสิเป็นเงินไทยก็ประมาณแสนกว่าบาท อืม แต่หักค่าใช้จ่ายไปก็ค่าเช่ามันแพงเนาะ อยู่ผู้เดียวหมื่นกว่าโครนภาษีหยังหยังแหน่ก็ถือว่าได้ก็ยังเหลืออยู่ มีความสุข <laughs> โอ้ยข้อยลืมกินยาพี่น้องอืมอืมโอเปรโซสำหรับท้องเนาะ ตับปลาโอเมก้าทรีอันนี้ความดันข้อยกินบ่ได้สิบเอ็ดโมงแล้วจ้ะ อยู่เมืองไทยจักโมงเนาะห่างกันห้าชั่วห้าหกชั่วโมงเนาะหน้าหนาวเนาะมื้อนี้สิย่างเข้าไปในเมืองจะไปหาซื้อมาย่างเบิ่งของในในร้านว่าอิหยังของเราในครัวที่ขาดแหน่ก็บ่มีหยังหลายดอก แล้วก็สิไป bibliotek นำสิไปหาเบิ่งหนังสือว่าสิเอามาอ่าน ไปยืมหนังสือมาอ่านเว้าแล้วก็สิกินยาก่อนจ้ะบ่แม่นไวน์เด้อจ้ะ มันเป็นบิโรกะค่ะ มันช่วยยามเช้ายามเราเมื่อยบ่มีอิหยังก็ มันเมื่อยมันล้าจั่งซี้นะ มันช่วยได้มันคือเม็ดฟูจ้ะใส่น้ำไป มันกินดีเด้อพี่น้อง เราบ่มีแรงตื่นแต่เช้าเราเมื่อยจั่งซี้ ใช้ได้เลย กระปรี้กระเปร่า เอ่อ บ่ บ่มีหยังอัปเดตหลายดอก เพราะว่าอัน ที่ว่าเรื่องทางศาลน่ะ พี่สาวเพิ่นสิไปวันที่ยี่สิบเก้า ไปรดน้ำ รดหญ้า เปิดน้ำใส่สระ เฮ็ดความสะอาดบ้านเนาะ ยี่สิบเก้า สามสิบ เพิ่นสิไปนอน แล้วเออ ศาลเพิ่นนัดสามสิบเนาะ ว่าจั่งใดก็มาเว้าใหม่ ทนายเพิ่นว่า อั่น ทนายฝั่งพู้นนะ เพิ่นว่า อั่น เอาอีนางนั้นมาบ่ได้เพิ่นว่า อีแม่เขาสิมาแทน เพิ่นสิมาขอโทษได้บ่เพิ่นว่า ข้อยบ่เอาแล้วคำขอโทษ แม่เพิ่นบ่ได้เฮ็ด ลูกเพิ่นเฮ็ด ทนายมันก็เว้าจั่งซั้นว่า เอิ้นไปเก้าแสนบ่มี เพิ่น เพิ่นว่ามันเป็นไปบ่ได้ ข้อยก็บ่ได้ว่าสิเอาเก้าแสนก็เอิ้นไปนี่ แต่มาเว้ากัน มีหยังก็มาเว้ากัน แต่มันก็ต้องจ่ายค่าส่งค่าศาล แบบค่าศาลค่าทนาย มันต้องจ่ายข้อย อืม อย่างบ่ได้ก็ให้ได้แม้จักสามสี่แสนก็ยังดี ให้มันรู้ว่าทะเบียนสมรสน่ะมันมีหยังก็ มันมีความหมายแหน่ บ่แม่นว่ากระดาษเปล่าเดะ อืม มันสิจดเฮ็ดหยังทะเบียน มันเว้าได้แต่ปากเนาะคน ก็ บ่มีหยังจ้ะ อยากสิมีแรงเฮ็ดงานต่อไปเนาะ พ่อใหญ่เพิ่นก็ ตอนนี้เพิ่นบ่ค่อยมีเวลา เว้านำกันนี่เพิ่นบ่ค่อยมีเวลา เพิ่นบ่โฟกัสกับเราหรอก ก็บ่เป็นหยัง ข้อยก็บ่เป็นหยัง ข้อยเริ่มเริ่มเฮ็ดใจได้แล้ว ขาดเขาอยู่ได้ไหม อยู่ได้ อยู่สบายด้วย แต่ให้อภัยบ่ให้อภัย แต่ให้ข้อยเต็มร้อยบ่ บ่เต็มร้อย เว้าหยังก็ว่าแต่เราเฮ็ดผิดจั่งซี้จั่งซั้น แต่ข้อยก็บ่โทษตัวเจ้าของว่าข้อยเฮ็ดผิดบ่ เพราะข้อยบ่ได้เฮ็ดหยังผิด เบิ่งอากาศพี่น้องข้างหลังข้อยเห็นบ่ แดดจ้า แดด มื้อนี้สิเฮ็ด สิย่างออกไปย่างออก ก็สิเบิ่งท่าทางก็สิหนาวอยู่เดะล่ะ สิสิไปออกไปเฮ็ด YouTub นำ เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า กว่าเริ่มต้นใหม่ในต่างแดน เว้าผิดเว้าถูกจั่งใดก็ขออภัยเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้กันเนาะ อยู่ต่างแดนก็ได้ บ่แม่นคนอีสานแต่ก็เว้าอีสานได้ อยากอยากมันเหงาเนาะ มันบ่มีหยังเฮ็ด เฮ็ดงานยามว่างมันก็เลยมาเฮ็ด YouTube เฮ็ดเล่นเล่นแต่สิเฮ็ดเล่น TikTok นำเขาก็เฮ็ดบ่เป็น มันสิเริ่มหัดเล่นก็ให้มันคลายเหงาแหน่จ้ะ ตื่นมาอยู่ผู้เดียวก็คือเก่า เฮ็ดงานเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็ยังบ่หายเหงาคือเก่าก็อ่านไปเรื่อยๆจ้ะ อืม เต็มอยู่ ของเฮ็ดงานให้มา แต่ก็มีความสุขดีจ้ะ ชีวิตในต่างแดนเนาะ เห็นเงินก้อนแรกก็ว้าว ตอนนี้ข้อยกำลังหัดเทรดหุ้นอยู่ ข้อยห่างหายไปโดนแล้ว ก็สิเริ่มมาประมาณ ตั้งแต่อยู่เมืองไทยได้สี่ห้าเดือนแล้วก่อนมา มานี่ตั้งแต่ทรัมป์เป็นอันอิหยังก็นายก มันก็ขึ้นจั่งซี้ ก็โอเคอยู่ วางอนาคตเนาะ อาจสิบ่หลายบ่มีเงินหลายบ่รวยคือไทบ้าน แต่ข้อยก็ภูมิใจในตัวเจ้าของว่า เออเฮ็ดได้อยู่ ก็ความรวยของคนเราไม่เหมือนกันเนาะ คนอื่นเขาบอกว่า เออรวยต้องมีเงินเยอะๆอย่างงู้นอย่างงี้ รวยความสุขอย่างงู้นข้อยก็ค่อยๆก้าวไปเนาะ เออว่าอยากได้อยากได้นั่นอยากได้นี่ก็สิเก็บไปเรื่อยๆ ก็ภูมิใจถึงบ่มีเก็บหลายคือไทบ้าน แต่ก็ว่าพยายามเก็บจ้ะ พยายามแบบเทรดหุ้นเอา ก็พยายามเรียน ก็ทุกอย่างต้องมีการมันก็เสี่ยงคือกันหมด แต่ว่าเราสิกล้าเสี่ยงส่ำใด เสี่ยงหลายก็ได้หลาย เสี่ยงน้อยก็ได้น้อย ก็มีสิทธิ์ว่า อั่น สิตกคือกันจ้ะ ตอนนี้ข้อยเล่นอยู่กับของอเมริกาเนาะ อเมริกากับแต่กี้มันเป็นของ Energy ก็เอามาลงในทอง มันก็โอเคอยู่ เพิ่งเฒ่ามาข้อยสิได้อันอิหยังก็ Early retire คือไทบ้านสิมีเงินเป็นก้อนคือไทบ้านเขาบ่ ก็พยายามจ้ะ ใช้ชีวิตแบบง่ายๆเนาะ อาจสิไป ไปเที่ยวนั้นเที่ยวนี้ ใจนี่อยากอยากล่องเรือประมาณสามเดือน นอนในเรือเลยสามเดือนไปเที่ยว ก่อนสิย้ายมานี่ข้อยว่าข้อยสิเฮ็ดงานในเรืออยู่เดะจ้ะ มีหมู่เฮ็ดอยู่นะ แต่ว่าคันบ่มีครอบครัวเฮ็ดได้อยู่ เงินเดือนก็ประมาณสองแสนอยู่เดะ แต่อยู่ในเรือนี่ราวๆสามเดือน สี่เดือนแล้วแต่ว่าเรือเล็กเรือใหญ่เรือน้อยว่าสิไปทางไหนนะ อืม ข้อยก็เลยว่าเออตอนนี้มันอยู่ใน fastland ก่อนมันอยู่ใน มาเฮ็ดงานจั่งซี้ก็ลองเบิ่งว่าเป็นจั่งใด อนาคตก็บ่แน่ ข้อยนี่มักแบบ ผจญภัยเนาะ พ้อคนหลายหลาย แต่ภาษาต้องเป๊ะ อันนี้ภาษา ภาษาอังกฤษข้อยก็เว้าได้ แต่ว่าให้เขียนนี่บ่เป๊ะดอก พื้นฐานบ่มีเนาะ แต่เว้าได้ ภาษาสเวนนี่ก็เขียนได้ อ่านได้เขียนได้ เว้าได้ โอเคจ้า เดี๋ยวมีอิหยังมาอัปเดตใหม่วันหยุดจั่งใดก็สิได้มาลงคลิปเรื่อยๆจ้ะ ขอให้เป็น คนมีความสุข ความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้ะ มาพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า